สวัสดีค่ะ นี่เป็น Pick a Card นะคะ อีกครั้งนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่เขาแสดงออกนะคะ กับความรู้สึกจริงๆในใจเขา ที่มีต่อเรานะคะ มีทั้งหมด 3 กองนะคะ เป็นรูปผีเสื้อนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 นะคะ แล้วก็กองที่ 3 นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวมาดูเริ่มแรกที่กองที่ 1 กันค่ะ สิ่งที่เขาแสดงออกนะคะต่อเรานะคะ อันดับแรกนะคะ อยากดูพลังงานก่อนว่าถ้าพลังงานมันตรงกับเรานะคะ ก็แสดงว่ากองเนี้ยเป็นกองของเรานะคะ จริงๆค่ะ พลังงานโดยรวมนะคะ จะมีเลข 3 นะคะ พระอภัยมณีกับสีเสื้อสมุทร โอเค พลังงานโดยรวมนะคะ จะมีคนที่เกิดปีขาลนะคะ มีคนที่เกิด เดือนมิถุนายน กรกฎาคมนะคะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดปีเถาะนะคะ แล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องกับเลขนะคะ เลข 3 นะคะ เลข 10 เลข 7 นะคะ เลข 8 เลข 1 เลข 4 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดนะคะ วันเดือนปีเกิด หรือว่า เลขที่สำคัญนะคะ เกี่ยวโยงกับตัวคุณนะคะ นี่ก็จะเป็น เคมีที่ว่าเป็นการบ่งบอกว่ากองนี้เป็นของคุณหรือเปล่านะคะ โอเค มาเข้าประเด็นคือสิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณตอนนี้ เขาอาจจะมองว่าเรายังดูเป็นเด็กนะคะ กว่าเขาหรือว่า มีความแตกต่างนะคะ ซึ่ง บางทีเขาก็มองเราว่าเป็นเด็กที่ บางครั้งก็ยังมีความเป็นเด็กเป็นเด็กแบบเอาแต่ใจตัวเองอยู่อะไรเงี้ย แต่บางครั้งก็ดูน่ารักเรียบร้อย แต่ที่สำคัญเนี่ยค่ะ มันจะมีไพ่ที่บ่งบอกว่ามีความแตกต่างอยู่ ซึ่งตอนเนี้ย สิ่งที่เขาแสดงออกให้เราเห็นคือ เรากับเขาเนี่ย คนหนึ่ง ค่อนข้างจะแบบวิ่งตามอีกคนหนึ่งค่อนข้างที่จะแบบนิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรายังมีกำแพงระหว่างกันอยู่ ที่ชัดเจนหรือว่าเขาสร้างกำแพงอะไรบางอย่างที่ ไม่ให้เราข้ามเข้าไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างเขาเก็บงำอยู่จากไพ่ตัวนี้มันเป็นไพ่ของการที่หันหลัง นะคะ อีกคนนึงหันหน้าเข้าหานะคะ มันจะมีกำแพงบางอย่างที่เขาปิดกั้นหรือว่าไม่ให้เราเข้าไปหรือเข้าไปรับรู้ สิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็เขากำลังแสดงออกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการที่เขาอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ สิ่งที่เป็นเป้าหมายนะคะ หรือว่าเป็นจุดสุดท้ายสิ่งที่เขาคาดหวังก็คือการที่เขาจะประสบความสำเร็จเหมือนหนังพระอินทร์เห็นไหมคะ ก็คือพระจักรพรรดิเนาะคือการประสบความสำเร็จหรือการโฟกัสเรื่องของ งานนะคะ การขึ้นตำแหน่งนะคะ หรือ การสร้างเนื้อสร้างตัวในแบบใดก็ตาม ซึ่งเป้าหมายหรือว่าจุดจบสิ่งที่เป็น จุดสุดท้ายอะที่เขาคาดหวังคือเขาต้องสำเร็จให้ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาแสดงออกกับเรานะคะ โอเค งั้นเรามาดูว่าจริงๆแล้ว ความในใจของเขาอะที่มีต่อคุณอะ สิ่งที่เขาแสดงออกเขายังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกอะไรเลยนะคะ ไม่มีไพ่ตัวไหนที่บ่งบอกว่าเขาเปิดเผยหรือว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา ความในใจของเขาที่มีต่อเราจริงๆนะคะ จริงๆคนคนนี้อะเป็นคนที่ เป็นจริงๆเป็นคนถ้ารักใครแล้วอะเขาจะเป็นคน คลั่งรักนะเป็นคนขี้หึง โอเคเขามองว่าเราเป็นคนน่ารักนะเป็นคนที่ มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะบางคนอาจจะผอมสูงหรือบางคนอาจจะหน้าสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เคอะเขินหรือว่าเป็นคนที่มีอายุหรือว่าผ่านการแต่งงานมาแล้วหรือว่า มีอายุเยอะกว่าเรานะคะ เขามองว่าเราเด็กกว่าเขาแต่จริงๆแล้วความรู้สึกว่าเขารู้สึกอะไรไหม เขาก็มี จริงๆเขาเป็นคนเป็นผู้ใหญ่แบบคลั่งรักเนาะ จริงๆถ้าเขาอะมีความรักแล้วเนี่ย ลึกๆในใจเขาอะ เขารู้สึกอึดอัดนะ อึดอัดในใจอะว่าเขาจะเลือกยังไงดีนะคะ มีไพ่พระราหูขึ้น มีไพ่สว่างเนี่ยจุดสังเกตคือมันจะมีไพ่สว่างกับไพ่ดับ ก็คือไพ่มืดราหูมันอมพระอาทิตย์ ก็คือความมืดนะคะ กับอีกอันนึงเป็นไพ่พระอาทิตย์อย่างเงี้ย มันมีการตีกันอยู่ในหัวเขาอะว่าเขาจะเก็บเป็นความลับต่อไป หรือว่าเขาจะเปิดเผยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันมีไพ่ของการแบบจะเลือกทางไหนดีเนี่ยแบบจะไปทางไหนดี จะเลือกแบบไหนดีจะเดินหน้าเลยไหม นี่เป็นไพ่ของการเดินหน้าเนาะ หรือว่าจะเก็บความรู้สึกไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกจริงๆอ่ะเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกดีกับเรา รู้สึกชอบ รู้สึกว่าเราเป็นคนเก่งเนาะ แล้วก็เอาจริงๆก็คือรู้สึกชอบ รู้สึกดี แต่ว่าก็กลัวมีความกลัวแห้ว แล้วก็มีความไม่มั่นใจในตัวเอง เรื่องของว่าอาจจะเคยเจอชีวิตเคยเจอประสบการณ์ไม่ดีมาก่อน หรือว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองแก่ไปหรือเปล่า หรือเขาเรียกว่าเหมือน เอ๊ะจะดีไหม จะแบบจะหน้าแตกไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะมีความกลัวเสียทรงตรงนี้อยู่ หรือว่าเสียฟอร์มตรงนี้อยู่นะคะ มีไพ่โดดเด่นเรื่องของชาวต่างชาติเกิดขึ้นหลายใบด้วยเนาะ หรือว่าเป็นคนอายุต่างกันก็ได้ หรือว่าเป็นคนต่างพื้นที่กันนะคะ แล้วก็มีไพ่ใบสุดท้ายที่เป็นไพ่ความรู้สึกที่เขารักเขาชอบนะคะ มาดูกันค่ะว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ต่อไปเขาจะทำยังไงกับเราในช่วง 3 เดือนนี้ 3 เดือนนี้ ปากแข็งมาก ปากแข็งมาก อีโก้จัด โอเค เอาไว้ว่า 3 เดือนนี้เขาจะยังไม่เปิดเผยอะไรกับเราแน่นอนเนาะ แต่ถามว่ามีหลุดความหึงความหวง หรือว่าเดินทางมาหามาพบมาเจอบ้างไหม ทักทายบ้างไหม อาจจะมีบ้าง แต่หลักๆอ่ะ เขาจะแอบส่องเราทางโลกออนไลน์เนาะ เวลาเราออนนู่นออนนี่เราโพสอะไรอย่างเงี้ย เขาแอบส่องแน่นอน แต่ถามว่าเขาจะเปิดเผยความรู้สึกกับคุณในช่วง 3 เดือนนี้ไหม ยังไม่มีไพ่ที่เขาจะเปิดเผย แต่ถามว่าย้อนกลับไปว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา เขาชอบเราเนาะ โอเค นี่ก็เป็นสำหรับคนที่เลือกกองที่1ค่ะ เดี๋ยวลองมาดูไพ่กองที่2นะคะ สำหรับคนที่เลือกผีเสื้อนะคะ สีชมพูม่วง จะสับไพ่เลยนะคะ สดๆให้เห็นนะคะว่า ดูกันแบบสดๆไปเลย โอเค เรามาดูนะคะว่า ไพ่ตรงนี้ ตรงกับที่คุณเลือกหรือเปล่านะคะ โอเค มี ถ้าคุณนะคะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เกิดวันศุกร์นะคะ เกิดปีวอกนะคะ หรือว่าเกิดวันที่ 6 วันที่ 4 วันที่ 2 นะคะ วันที่ 9 หรือมีเลขที่เกี่ยวพันกับตัวเลขที่บอกไปนะคะ 6 4 2 9 นะคะ แล้วก็ กลุ่มคนนะคะที่เกิดวัน จันทร์หรือว่าเกิดปีเถาะปีวอกนะคะ เกิดวันศุกร์ เนาะ ถ้าคุณมี เคมีที่ตรงกับเรื่องราวพวกนี้ที่เป็นสัญญาณก็ถือว่าเลือกกองถูกแล้วนะคะ ค่ะ มาดูสิ่งที่เขาแสดงออกกับเรา สิ่งที่เขาต้องการให้เรารับรู้ว่าเขาแสดงออกกับเรา ยังไงนะคะ สิ่งที่เขาต้องการแสดงออกให้เราเห็นชัดๆ บางคนเนี่ย จะเปิดเผยชัดเจนเลยว่า เป็นช่วงเวลาที่ณตอนเนี้ย เขาอยากจะพักผ่อนเนาะ แล้วก็ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาอะ จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เดินทางมา มาหาใครสักคนเพื่อ เริ่มต้นครอบครัวบางคนอาจจะคุยกันในโลกออนไลน์มาก่อน แล้วก็วางแผนที่จะเดินทางมาเจอกันนะ จะเก็บกระเป๋าแพ็คกระเป๋าแล้วนะ มาหากันอะไรเงี้ย อาจจะมีการพูดคุยกันแบบ จีบกันมาก่อน บางคนก็ อาจจะเคยเจอกันมาแล้ว บางคนอาจจะยังไม่เคยเจอกัน สำหรับคนที่เคยเจอเคยพูดคุยกันนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะมีการวางแผน พูดคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันเนาะ ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค แล้วสิ่งที่อยู่ในใจ แต่ว่ากลุ่มนี้เหมือนจะเปิดเผยไปแล้วเนาะว่ารู้สึกรักชอบเรา หรือว่ามีความชัดเจน ในการแสดงออกนะคะ แล้วก็ส่วนความรู้สึกลึกๆในจิตใจเขาอะแบบ จริงๆเลยอะเจาะลึกเลยค่ะ เขารู้สึกยังไงกับเราคะเขา คิดรู้สึกยังไงกับเรา เขาอยากจะทำยังไง ต่อ โอ้ ชัดเจนค่ะสำหรับคนเลือกกอง2นี่คือชัดเจนมาก ก็คือ เป็นไพ่บ่วงรักเห็นไหมคะไพ่บ่วงรักก็คือชัดเจนมาก แล้วก็ไพ่ตัวนี้ มาพร้อมกัน2ใบอะค่ะคือชัดเจนมากๆก็คืออันนี้ในโลก หลังความตายอันนี้ในโลกมนุษย์ มันเป็นไพ่ เทพบุตรยุติธรรม พญายมราชก็คือผู้ตัดสินเหมือนกันอันนี้ก็ตัดสินนี่ก็ตัดสินเห็นไหมคะอาจจะเป็นไพ่ของ ถ้าเขาเคยมีครอบครัวเขาอาจจะหย่าร้างมาแล้วแน่นอนในเรื่องของธุรกรรมนะที่แบบชัดเจนไปแล้วแล้วก็มีการตัดสินใจว่าอยากจะ เริ่มต้นกับเราเนี่ยที่ถูกต้องตามกฎหมายอยากจะจดทะเบียนอยากจะศึกษาข้อมูลกฎหมายนะคะหรือว่า ทำอะไรให้มันถูกต้องนี่คือสิ่งที่เขาคิดจริงๆเลยนะเขาวางแผนอยากจะแบบ จดทะเบียนอยากจะแต่งงานนะคะ ถ้าเป็นคนที่ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาเนี่ยจะมีการวิ่งเต้นมีการติดต่อเอเจนซี่เนาะแล้วก็เขาคิดเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ แล้วก็อยู่ คือใช้ชีวิตอยู่อะค่ะกับเราอะจนแบบ ยาวอะอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดเนาะแต่ว่าตอนนี้อาจจะ ติดปัญหาเรื่องของการเดินทางนะเนี่ยที่รู้สึกอึดอัดอะค่ะ ในเรื่องของการเดินทางหรือว่าคนที่มีลูกอยู่แล้วอาจจะมีห่วงเรื่องลูกนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไงอะค่ะเป้าหมายของเขาก็คือการ เขาเรียกว่าการครองคู่การแต่งงานการ บอกรักนะคะแล้วแต่สเต็ปของคนคบกันน่ะค่ะก็คือ จุดสุดท้ายก็คือ อยากจะ สานสัมพันธ์ให้ได้ยาวนานที่สุดประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วก็สิ่งที่เขาจะกระทำกับเราในช่วง3เดือนนี้6เดือนนี้ ก็ สำหรับใครที่เจอกันนี่ก็คือแบบ ในเรื่องของ 18 บวก นะคะ หนักก็หนักอยู่ <laughs> ก็คือ แบบถ้านัดเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะพากันไปบนบานศาลกล่าวไปไหว้พระขอพร เนี่ยพระพรหมเนาะแล้วก็การ ขอพรนะคะ พากันไปวัด ไหว้พระขอพรนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเวลาไปเที่ยวนะคะอยู่ด้วยกันก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน2คนนะคะ ค่ะอยากจะทำอะไรอยากจะผลิตลูก <laughs> ก็คือเป็นช่วงเวลาของความสุขอะค่ะในช่วงนี้นะคะ และนี่ก็เป็น ทั้งหมดของคนที่เลือกกองที่2ค่ะ โอเค ต่อไปเป็นคนที่เลือกกองที่3นะคะ เป็นผีเสื้อตัวนี้ ผีเสื้อสีเงิน สับไพ่ใหม่แบบสดๆ ค่ะมาดูว่าไพ่ที่คุณเลือกตรงกับ เคมีของคุณหรือเปล่านะคะ บางคนเกิดราศีพฤศจิกนะคะ บางคนเกิดวันจันทร์นะคะ บางคนเกิดปีเถาะ บางคนเป็นผู้หญิงรักสวยรักงามนะคะ บางคนเกิดวันพุธ นะคะ เกิดวันที่4 เกิดวันที่11นะคะ บางคนเกิดวันอังคารนะคะ แล้วก็มีความเกี่ยวโยงกับตัวเลขนะคะ 12 นะคะ เลข 5 เลข 4 นะคะ เลข 11 แล้วก็เลข 3 ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันเดือนปีเกิด วันที่ เกี่ยวเนื่อง เช่นวันครบรอบนะคะ อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับที่ได้บอกไปนี้นะคะ แสดงว่าเคมีตรงกับคุณแล้วนะคะ โอเค งั้นมาดูคนที่เรานึกถึงอยู่ตอนนี้ คนคนนั้นที่เราคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขา ต้องการแสดงออกแบบไหนกับเรา หรือให้เรารับรู้ แบบไหนนะคะ เขาคิดยังไงกับเรา สิ่งที่เขาต้องการให้เรารับรู้หรือว่าเขาแสดงออก มาจากภายนอกนะคะ ต่อเรา สิ่งที่เขาแสดงออกคือ จริงๆแล้วเขา เหมือนกับต้องการ partner หุ้นส่วน แล้วก็มาพร้อมๆกับไพ่พระแม่ธรณีเนาะ ในการสร้างเนื้อสร้างตัว สิ่งที่เขาแสดงออกกับเราเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีความไม่ชัดเจนอย่างนี้ดีกว่า บางครั้งก็เหมือนแบบ มาๆหายๆ เหมือนแบบจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยังมีความกรุ้มกริ่มอยู่นะคะ เนื่องจากมันมีไพ่ตัวนี้ขึ้นนะคะ เหมือนกับ เอ๊ะ บางครั้งก็เหมือนจะ ชอบเรานะ อะไรเงี้ย แต่บางครั้งก็ หรือเขามีคนอื่น อะไรเงี้ยค่ะ บวกกับมันมีไพ่ ตัวนี้อีกนะคะ เป็นไพ่ของ การที่เขามาคบกับเราสานสัมพันธ์กับเราไม่ว่าจะเป็นในแบบเพื่อน คนรู้จัก เพื่อนร่วมงาน partner หรือว่าความไม่ชัดเจนเนี่ย หลักๆเลยเขาเห็นว่าเราเป็นคนที่ เป็นคนเก่งนะคะ ช่วยเหลือเขาได้ มีความมั่นคง เขาพึ่งพิงเราได้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่เขาแสดงออกอีกก็คือเหมือนเขาอยากโฟกัสในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะ อยากมีบ้าน มีรถ มีความมั่นคงในชีวิตเนี่ย อยากลงหลักปักฐาน อยากแบบ มี อะไรที่เป็นของตัวเองที่ตัวเองอ่ะจะ มั่นคงได้อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ เขาชัดเจนกับเราก็คือแบบบางทีก็คือชวนเรา ทำธุรกิจนะคะ อสังหา นะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับน้ำเกษตรท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โรงแรมที่พักนะคะ นวดนะคะ หรือว่า เกี่ยวกับการโอบอุ้ม เช่นการเนี่ยสปานวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อาจจะเป็นการ ทำธุรกิจบางคนเป็น partner นะคะ ทำธุรกิจด้วยกันเนาะ แล้วก็ เขาเนี่ย ต้องเดินทางบ่อยนะคะ การตัดสินใจที่จะทำธุรกิจหรือว่าเป็นหุ้นส่วนกับเราหรือว่าสานสัมพันธ์กับเราเนี่ยเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของเขานะอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตด้วยตัวเองมาตลอดเนาะแล้วก็สู้ชีวิตด้วยตัวเองมาตลอดคิดเองทำเองศึกษาเอง ดังนั้นการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของเขา กับเราเช่นการมาสานสัมพันธ์กับเราการเปิดใจให้เราเป็นเพื่อนเขานะคะหรือว่าเป็นหุ้นส่วนกับเขาสิ่งที่เขาแสดงกับเราเนี่ยมันยังมีความไม่ชัดเจน บางครั้งก็เหมือนชอบรู้สึกดีกับเราบางครั้งก็เหมือน ไม่รู้สึกอะไร คือไม่มีความชัดเจน โอเค งั้นเราลองมาดูว่า จริงๆแล้วในใจเขาอะเขาคิดยังไงกับคุณ รู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ คนที่คุณนึกถึงนะคะ โอ้ มีแต่ไพ่อารมณ์ร้อน โอ้ โอ้ จริงๆคนคนนี้ชอบคุณค่ะนะบอกได้เลย แม้ว่าเขาจะไม่มีความชัดเจนให้กับคุณนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีถามว่าเขาบริสุทธิ์ใจไหม บริสุทธิ์ใจกับเรานะ แม้ว่ามันจะมีไพ่ที่ดูแบบ อุ๊ย น่ากลัวจังเลยอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นไพ่ของการคิด เรื่องบางทีก็คิดเรื่อง 18 บวก บางทีก็มีความเครียดที่มันไม่สามารถที่จะบอกความรู้สึกตรงๆได้ หรือมันมีปัญหาติดขัดอะไรก็ไม่รู้แหละในชีวิตเขา แต่ถามว่าเขาใจร้อนไหม อารมณ์แปรปรวนไหม มากเนาะ แล้วก็มีเหมือนที่บอกอะความไม่ชัดเจนเห็นไหม มันครึ่งคนครึ่งงูอะ ก็คือความที่เขาไม่ชัดเจนกับเราอะ มันทำร้ายตัวเขาเอง คือเขารู้สึกแบบอารมณ์ร้อนหงุดหงิด ถ้ายิ่งเห็นเราไปอยู่กับใคร ยิ่งเราดูช่วงนี้แบบ โอ้โห ดูสวยจังเลย ดูมีงานอดิเรกทำ ดูแล้ว โห แถมยังมีความมั่นคงอีก เงี้ย คือเขาจะยิ่งแบบหึงหวง หรือว่าไม่สบายใจ ถ้ายิ่งแบบคนที่ไม่ได้คุยได้ทักกันอะ เขาจะอึดอัดใจมาก ณ ตอนนี้เนาะ และถามว่าเขารู้สึกเขานึกคิดยังไงกับเรา ก็ไพ่2ใบนี้ แค่นี้ก็จบละ ก็คือไพ่บ่วงรัก เขารู้สึกรักเรา ไพ่นางกวัก ก็คือเขารู้สึกรักเรานั่นแหละ บางครั้งบางคนถึงขั้นแบบไปบนไปอะไรอย่างนี้เลยนะ แบบว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เหมือนกับสิ่งที่เขาเก็บไว้อะ เหมือนราหูที่เขาอมไว้อะ มันเหมือนมันไม่ไหว หรือว่าความที่เขาไม่ได้เปิดเผยเนี่ย มันจะต้องมีการเปิดเผยมาในสักวันหนึ่งท้าวเวสสุวรรณเนาะโอเค เหมือนกับเขาก็คิดว่าเขารอวันสำเร็จ หรือว่ารอเวลาที่เหมาะสมเขาถึงจะเปิดเผยความรู้สึก เอาเป็นว่าในช่วง 3-6 เดือนนี้นะคะ เขาจะกระทำอะไร ทำ action กับความสัมพันธ์นี้ยังไงบ้างนะคะ 3 เดือน 6 เดือนนี้นะคะ ในช่วง 3-6 เดือนนี้อ่ะ เอาจริงๆอาจจะเป็นแบบเหมือนปลายๆ คือประมาณว่า ช่วงแรกๆนะคะ เช่นสมมติ 6 เดือนนะ ประมาณ 4-5 เดือนแรกเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังแบบ ไม่ได้ติดต่ออะไรมา ก็ไปมุ่งมั่นตัวเอง ไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปทำอะไรของตัวเองค่ะ แล้วก็ ยังไม่พูดไม่คุยอะไรกับเราเนาะ แต่ว่ามีไพ่นี้เกิดขึ้นอีกละ ก็คือสุดท้ายแล้วอ่ะ ในช่วงปลายปลายเดือน นะคะ อาจจะเป็นเดือน 3 หรือเดือน 6 เหมือนที่บอกไปอ่ะ เริ่มตั้งแต่ประมาณเดือน 3 เดือน 4 อ่ะ หรือว่านับมันมีเลข 3 กับเลข 4 เนาะ 3 วัน 4 วันนี้ 3 วัน 4 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์นี้ หรือ 3 เดือนต่อจากนี้ 4 เดือนต่อจากนี้ อาจจะมีการติดต่อมานะ ว่าแบบมาพูดคุย อาจจะเป็นมุกเรื่องของแบบ เรื่องงานเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวของเขานั่นแหละ แต่ว่ามันมีไพ่ของการเดินทางเกิดขึ้นละ เดินทางมาพูด หรือว่าอาจจะทักมาพูดคุยมาเป็นแนวแบบคุยให้มันสนุกสนาน ทักมาแบบสนุกสนาน แต่ว่า ถามว่าจะทักมาแนวแบบ จู่โจมเลยไหมไม่ อาจจะเป็นแนวทักมาหยั่งเชิงเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าย้อนกลับไปตรงที่ว่ารู้สึกยังไงกับเราเนี่ย อันนั้นชัดเจนมากนะคะสำหรับกองที่ 3 นะคะ โอเค และนี่ก็เป็น pick a card 3 กองนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ